คิมเกาหลีครับ เอาเป็นชื่อคิมเกาหลีนะเป็นฉายาแต่ไม่ใช่คนเกาหลีนะเป็นคนร้อยเอ็ด
หน้าตาแกคล้ายๆเกาหลีแต่นี่ครับ วาอากาศโทวิชัยราชานนท์
ครับก็เป็นคนจังหวัดขอนแก่นนะครับอดีตฮีโร่โอลิมปิกของไทย
ได้เหรียญทองแดงมาครับปีเดียวกับพี่บาสนะครับ
ครับ
สมรัก ที่แอตแลนตา
โอ้รูปร่างนี่เพชรน้ำงามได้ใหญ่นะครับช่วงหลังถือว่าโอ้โหสิบไฟต์เนี่ยแพ้คะแนนเจ้าเมธีแค่ครั้งเดียวคนเดียวเท่านั้น วันนี้มาเจอกับหยาดฟ้ารูปร่างได้เปรียบนะครับทางด้านเพชรน้ำงามปล่อยตัวอยู่ที่สามมาราคานี่เสมออยู่ที่มุมน้ำเงินนะครับ เตะขาต่อยหมัดแรงครับ
โอ้โหแต่ว่าเพชรน้ำงามนี่ก็ไม่เบาเหมือนกันแหละ นะครับ
เป็นคนที่อาวุธออกได้ทุกลูกนะเป็นน้ำงาม
ก็ทำดาร์บี้แมตช์อุบลนะครับไฟนี้
ก็ฟอร์มหลังก็ชนะน็อกเมธียกที่สามครับชนะน็อกวีรชัยยกที่สาม และล่าสุดชนะวีรชัยได้แชมป์ราชดำเนินส่วนหยาดฟ้านี่ชนะเก้าแต้มชนะวีรชัยและล่าสุดก็แพ้พระจันทร์ฉายครับ
ครับนะครับแพ้พระจันทร์ฉายเปิดตัว ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับประเดิมเลยอ่ะ
ครับผมครับ อืม
ในวันนั้นก็ขึ้นชั้นไปไม่สำเร็จแล้วครับหยาดฟ้า
แต่สู้ไม่ได้จริงๆนะพี่วิชัยบอกแล้วนะครับ
ก็ยอมรับเลยครับ แต่วันนี้ครับมาเจอตัวใหญ่ครับ ต้องดูว่าหยาดฟ้าจะผ่านได้หรือไม่
วันนี้ก็มีแฟนสาวมาเชียร์ด้วยนะครับหยาดฟ้ากรรมการว่าเวทีกรรมการวรศักดิ์ภักดีคำนะครับให้คะแนนด้านล่างสามท่านกรรมการร้อยตำรวจเอกสมบูรณ์ครับกรรมการไพฑูรย์กบกลางและกรรมการพลเอกจิรวัฒน์อินเอี่ยม
เตะซ้ายเข้าไปครับหยาดฟ้า ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยราชานนท์นะครับ
โอ้โหเตะซ้ายไม่เข้าครับ
ซ้อมราชานนท์ก็มีพวกเทรนเนอร์พี่สี่คิงเกียรติพญาไท
ครับ
และกึกก้องราชานนท์พวกนี้ครับดูแลอยู่
ครับกึกก้องราชานนท์หรือว่าพี่กึกก้องเกียรติประพัฒน์นะครับ
เตะขวาเข้าไปครับ เพชรงามนี่ก็ มีน้องชายนะ
ครับ
ก็คือเจ้าเพชรงามศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์เลยครับ
ครับ
น้องชายของเจ้าเพชรน้ำงาม
เจ้าคมเกียรติเนี่ยมาซ้อมด้วยอยู่กับพลเอก
เขาบอกค่ายเนี่ยอยู่แถวบางใหญ่
ค่ายมวยค่ายนี้นี่ถือว่าก็ทำมวยดีนะครับช่วงหลังเป็นอีกหนึ่งค่ายที่นักมวยในค่ายเนี่ยสู้แล้วก็แรงเนี่ยไม่มีหมดครับแล้วก็ประสบความสำเร็จเพราะว่าเจ้าเพชรน้ำงามเนี่ยคว้าแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ของราชดำเนินมาครอง
ชนะวีระชัยได้แชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองเลยต้องมาดูครับสามยกสถานการณ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างน้องบูม
ครับก็เป็นทางด้านเพชรน้ำงามครับเป็นต่อ ห้าสอง นะครับ
ยังไม่ห่างนะ
ได้ใหญ่ อ่าได้ใหญ่ครับและหยาดฟ้าเนี่ยมีแข้งซ้ายแข้งเดียวส่วนเพชรน้ำงามเนี่ยแกออกได้สองแข้งครับพี่บอส
ครับ ถือว่าได้เปรียบตรงนี้ครับเนี่ยเตะซ้ายครับซ้ายอีกทีหนึ่งพอซ้ายตันเนี่ยแกมีขวาครับ เดี๋ยวดูครับคุณผู้ชมครับ ออกก่อนนี่ถึงก่อนแน่ครับไอ้ขวาเข้ามาอีก เนี่ยขวาขวาก็ได้ครับ อุ้ยฟันศอก ต้องระวังครับแล้วดูเตะซ้ายอีกทีหนึ่งครับ เพชรน้ำงาม อย่างที่น้องบูมได้เรียนคุณผู้ชมไปครับ สองแข้งสองกาดเลยครับเพชรน้ำงามขวางหน้าขวางแล้วตีเข่าซ้าย โอ้หยาดฟ้าบอกคิดหนักเลยเงยหน้านี่นึกว่ากำแพงเมืองจีน
ครับใหญ่เหลือเกิน
เนี่ยโดนเททิ้งเลยครับ
ล้มลงไปง่ายๆครับจังหวะนี้เพชรน้ำงามก็ชกด้วยความมั่นใจแล้วครับตอนนี้ช่วงยกสี่
เอาเอาเอา มีหมัดครับเอาหมัดซ้ายครับหยาดฟ้าแม่ กดเป็นลงเหมือนกันนะวันนี้เนี่ย
อ่าเพชรน้ำงามมั่นใจแล้วบอกว่าพี่พอได้แล้วครับ อ่าอยากเข้ามาครับผมเสียวโดนหมัด
ไอ้ที่บอกพอแล้วนี่ผมเจ็บหรือเปล่าครับ
อ่าเดี๋ยวผมโดนหมัดครับแหมไม่ใช่นะ นี่ครับมี ยกบังแข้งซ้ายได้หมดแล้วครับตอนนี้หยาดฟ้าก็แหมออกการสารภาพครับพอยกที่สี่
โอ้โหจังหวะปะทะไปเนี่ยโอ้โหเพชรน้ำงามเตะแต่ละดอก หยาดฟ้าเตะสองเพชรน้ำงามเตะมาทีนี่โอ้โหแฟนมวยเฮเลยครับ ยาวเหลือเกิน เอาเอาแม่โดนเตะเจาะล่างเข้าไปเสียหลักครับ
อ่านี่ครับหมัดมาแล้วครับเพชรน้ำงามเนี่ยประมาทไม่ได้นะครับล่าสุดเนี่ยหมดสี่ยกเป็นต่อวิรชัยสามสิบหนึ่งยกห้าออกมาโดนหมัดเมาทั้งยกนะครับเกือบไปแล้ววันนั้นไฟชิงแชมป์
หมัดมวยครับมันไม่มีอะไรแน่นอนครับ แต่หยาดฟ้านี่ก็ดูช้าลงไปแล้วนะน้องบูม
ก็
คือโดนเยอะเลยครับวันนี้
ดูแล้วเวทหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เนี่ยก็ไม่น่าจะใช่เวทถนัดของแกนะครับ
ปกติแกต่อร้อยยี่สิบสองครับหยาดฟ้าเนี่ย เอาอุ้ยนี่ครับหมัดมาแล้วครับ แม่ทำเสียวตลอดครับเพชรน้ำงาม โอ้อย่าทำเป็นเล่นครับ หยาดฟ้ามีโอกาสแกก็จะเอาเหมือนกันแหละครับ
แต่ทีมงานกองเชียร์นี่เงียบไปแล้วนะครับ
ยังชมนะหัวใจสู้จริงๆเจ้าหยาดฟ้าอาร์แอร์ไลน์กลับมาภาคนี้ก็โอเคนะ
ครับ
ไม่ได้ว่าทำผลงานขี้ริ้วขี้เหร่เลยครับ
ก็นี่ครับเพิ่งจะมาสะดุดสองไฟล์ล่าสุดก็คือแพ้พระจันทร์ฉายแล้วก็แพ้เพชรน้ำงามเนี่ยครับก้มลงกราบครับเป็นภาพที่สวยงามครับแหมพี่กับน้องครับคนบ้านเดียวกัน กรรมการวรศักดิ์ภักดีครับครับรวบรวมไปคะแนนแล้วก็ชูมือไปที่เพชรน้ำงาม